สวัสดีท่านผู้ปกครองและสวัสดีเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ สัปดาห์นี้เราเรียนหน่วยวันเฉลิมพระชนมพรรษานะคะ ค่ะ มา รู้จัก นามพระนามของพระองค์รัชกาลที่สิบนะคะคุณครูยุ้ย
ค่ะ พระองค์นะคะพระนามว่าสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูลค่ะเป็นในหลวงรัชกาลที่สิบของเรานะคะ วันนี้นะคะเราก็จะเรียนเกี่ยวกับพระราชประวัติแล้วก็ พระผู้ทรงเป็นต้นแบบของความวิริยะอุตสาหะนะคะงั้นเราไปชมคลิปกันเลยค่ะไปกันเลยค่ะ
เลยค่ะ
พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวเป็นพระมหากษัตริย์ไทยรัชกาลที่สิบแห่งราชวงศ์จักรีเสด็จขึ้นครองราชย์เมื่อวันที่สิบสามตุลาคมพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า และโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เฉลิมพระปรมาภิไธยว่า สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูล ต่อมาเมื่อวันที่สี่พฤษภาคม พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสอง จึงได้มีพระราชพิธีบรมราชาภิเษกสถาปนาขึ้นเป็นพระมหากษัตริย์โดยสมบูรณ์โปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เฉลิมพระปรมาภิไธยว่า พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินมหาวชิราลงกรณมหิศรภูมิพลราชวรางกูลกิติสิริสมบูรณ์อดุลยเดชสยามินทราธิเบศรราชวโรดมบรมนาถบพิตรพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว และมีพระปฐมบรมราชโองการความว่า เราจะสืบสานรักษาและต่อยอดและครองแผ่นดินโดยธรรมเพื่อประโยชน์สุขแห่งอาณาราษฎรตลอดไป พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จพระราชสมภพเมื่อวันที่ยี่สิบแปดกรกฎาคม พ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า เป็นพระราชโอรสพระองค์เดียวในพระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เมื่อพระองค์มีพระชนมายุครบยี่สิบพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมสถาปนาขึ้นเป็นสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชเจ้าฟ้ามหาวชิราลงกรณสยามกุฎราชกุมาร มีพระนามตามจารึกในพระสุพรรณบัตรว่า สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชเจ้าฟ้ามหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูลสิริกิติยสมบูรณ์สว่างควัตวรขัตติยราชสันตติวงศ์มหิตละพงศ์อดุลเดช จักรีนเรศยุพราชวิสุทธิ์สยามกุฎราชกุมารเป็นสยามกุฎราชกุมารพระองค์ที่สามของไทย ทรงสำเร็จการศึกษาระดับอนุบาล รุ่นที่สอง จากโรงเรียนจิตรลดา แล้วจึงเสด็จพระราชดำเนินไปศึกษาต่อระดับประถมศึกษาที่โรงเรียนคิงส์มีด แคว้นซัสเซ็กซ์ และระดับมัธยมศึกษาที่โรงเรียนมิลฟิลด์ แคว้นซอมเมอร์เซต ประเทศอังกฤษ จากนั้นทรงศึกษาต่อวิชาทหารที่โรงเรียนคิงส์สกูล ซิดนีย์ ประเทศออสเตรเลีย แล้วทรงศึกษาต่อในระดับปริญญาตรี สาขาอักษรศาสตร์ด้านการทหาร จากมหาวิทยาลัยนิวเซาท์เวลส์ ประเทศออสเตรเลีย เมื่อนิวัตประเทศไทย ทรงรับราชการทหาร แล้วทรงศึกษาต่อที่โรงเรียนเสนาธิการทหารบก ทรงมีความเชี่ยวชาญทางทหาร เป็นแบบอย่างแก่นายทหาร เอาพระทัยใส่ในความเป็นอยู่ ทุกสุขของทหารผู้อยู่ใต้บังคับบัญชา ทั้งยังทรงดำรงพระยศทางทหารของสามเหล่าทัพ คือพลเอก พลเรือเอก และพลอากาศเอก
ค่ะ เด็กๆได้ชมคลิปพระราชประวัติของพระองค์แล้วนะคะ ทีนี้คุณครูกุ๊กก็มีงานให้เด็กๆนะคะทำในใบงานคือภาพของพระองค์ก็คือรัชกาลที่สิบนั่นเองให้ระบายสี ให้สวยงามนะคะเพื่อ เราเทิดพระเกียรติของพระองค์นะคะในใบงานนั้นเด็กๆถ่ายรูป ยกขึ้นหรือชูขึ้นนะคะ เพื่อถวายความจงรักภักดีของพระองค์นั่นเองถ่ายมา แล้วส่งมาเช่นเดิมนะคะวันนี้ มีเพียงเท่านี้นะคะเด็กๆสวัสดีค่ะ
บ๊ายบายค่ะ